อ่ะมาต่อกันอีก EP นะคะ อยู่กับเรานะคะ ในช่องพาตูลูช้างคู่ใจพลายขวัญเมืองนะคะ พ่อเสกลงมาแล้ว ลุงสวต้องไป ดูตูลูด้วยนะคะต้องคุมตูลู ไปแล้วนะคะ ตูถามโอ้พ่อเสกมาแล้ว ไม่ได้เจอกันนานเลย4 เดือนเต็ม
นัดมอไซค์จอดอยู่นี่เด้อ
โน่น
มีน้ำมัน
<laughs> ตู โอ้โอ้ตูขาที่5โชว์พ่อเสกเลยใช่ไหมตู ขอขาตั้งกล้องก่อนนะคะ มาค่อยไปดูพ่อเสกอาบน้ำกันต่อ อ่ะเดี๋ยวไปดูพ่อเสก อาบน้ำกันต่อนะคะ ฮะ
ถ่ายคลิปถ่ายพื้นเราแตก สปอร์ตเลย
อ๋อบอกกระฮัดแทรกกันเนาะ
ไปตรงไหน
เออจอดนั่นก็จะไปยังไง เขาจะถอยไปยังไงมานี่เหรอ รถจอดก่อน
จอดไปอย่างนี้ก่อนเลยนะเด้อ
เออ เดี๋ยวเขาจะไปนู่นเหมือนเดิมไม่ใช่ปะ
ตรงนั้นจะเอารถอ้อยเข้าไปไว้เลย
อ่ะเดี๋ยวเราไปดูพ่อเสกอาบน้ำกันต่อนะคะ เออคนหนึ่งก็ให้ทำงานไม่สนใจเล่นแต่หมา โอ้ โอ้โอ้โอ้
ฟองอยากถูฟองอยากถู
เออ
ถูแรง
รีบมากเลย ปู่บอกให้นอนรีบเลยนะคะ เพราะว่าอยากอาบน้ำแล้วบอกว่าเมื่อไรปู่จะลงสักที
รีบเลยอยากอาบน้ำปู่บอกให้นอนลง ปู่บอกให้นอนลงนี่แบบ
โอ้เอาดันตูดด้วย
มารับหน่อยรับปู่หน่อย
ดันตูดด้วย
ต้องดันตูดด้วยโอ้อยากอาบน้ำแรงพ่อเสก
นอนพิษนอนเลย
โอ้
เพราะว่าโอ้โหดูอ่ะเออ
ดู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 ค่ะดูค่ะนี่
โอ้เพราะว่าติดปูนนะคะพ่อเสกยังไม่กล้าถูเมื่อกี้เออ
เสกว่าปูไม่กล้าถูติดโอ้ย
รีบลงหน่อย
เออ
ดูดู
เรื่องถูไว้ใจเลยค่ะเอ้ยดู
นี่สุดยอดมากเลยพ่อเสกไม่ใจพ่อเสก
โอ้ต้อง
เอามาเก็บมาตาม
น้ำต้องฉีดนะคะ เพราะว่าถ้าอย่างนั้นหนัง
หลังเรา
ถลอกนะคะ
โอ้โหทองคำมายืนดูเสา ทำยืนดูเสาโอ้
ต้องทำ มาอาบน้ำยืนดูเสา
อย่างเดียว
นี่ต้องมาดูตัวอย่างพ่อเสกนี่
โอ้ยธรรมดา
โอ้โห
ดูค่ะ โอ้โห ผู้จัดการมีดำ
นี่เอ้ย
รีบนอนลงนี่รีบเลย บอกว่าปู่รีบลงทันทีเลย ผมอยากถูมากแล้ว
บ้านยวกบ้านหลังเลย
ถูใหญ่เลยพ่อเสก
บ้านที่สุด
ใช่ค่ะ
ไม่ได้ถูนานแล้วด้วยนะ
4 เดือนไม่ได้อาบน้ำทุ
4 เดือน
อืม
กคน
4 เดือนที่ไม่ได้อาบน้ำ
กันคนครับเดียว พูดกันคนเอง
โอ้ยกันคนบ่ว่าแล้ว
โอ้ดู
ว่าอะไรนะ
สีมาต้องเข้าแล้ว
สีมาโลชั่น
<laughs> ถ้าคนนี่
โอเคบอกว่า
สังคังขึ้นเลย
ขัง
อืม
ให้สะอาดเลยนะพ่อเสก
เฮานี่แดงเต็มตัวเลย
สังคังขึ้น
ขอบคุณแม่ๆนะคะ
เอานะ
ถู
ให้กำลังใจพ่อเสกมากมายเยอะแยะเลยวันนี้
เอาเชื้อจะไปหาซื้อเอา น้ำปลาไปหาซื้อน้ำเงี้ยกับ
ตอนเองค่ะพ่อเสก
เช็คเลี้ยวยังกินเป็นอยู่แล้ว
เนี่ยค่ะพ่อเสกหุงข้าวปิดบ่อเราออกเดินนะคะ
อยากกินยังล่ะ
วันแรกนะคะกับถูเสาแบบนี้เลยนะคะ
มันมองได้ง่ายๆสิ
ถึง
โอ้คือใกล้ได้
มานาน 4 เดือนที่รอคอย
4 เดือนที่รอ
ใช
ที่
่
คอย
รอคอย
4 เดือนที่รอคอยจริงๆนะคะโอ้โห
ที่รอคอยนะคะสมกับที่
ดูสิ
แอบขับเนื้อขับตัวมากเลยนะคะ
เออเอามีตรงไหนออกหมดแล้วเสาแบบยังไม่ค่อยได้ถูเท่าไหร่ด้วยเสาเนี่ย
ดู
เนาะมันยังมีความอันนั้นอยู่น่ะ สากๆอยู่
มาตั้งมานั่งอะไร
น่าเอ็นดูตกมันหลายเดือนดีใจมาก
อันนี้จะถูให้ทุกชิ้นส่วนเลยนะครับนี่
เออเออ เออทุกซอกทุกซอกพอ
ดูสิคะ เอาทุกซอกทุกมุม
ก็มิแซงจะอันนี้
อืมก็เอาเออ
<coughs>
โอ้
ฮะโอ้ยงา
แซงอะไรไหม
โอ้งากระดิ่ง
ระวัง งากระเด็นนะพ่อ
เรือ
ถู
น่าจะ
อย่าถูแรงเลยพ่อเสก
เปลี่ยนสีแล้วเปลี่ยนสีแล้ว
เมามันเลยอ่ะทุกท่าน
ตอนตรงมันเป็นช้างเผือกตอนนี้เป็นช้างอะไรแล้วตอนนี้เห็นว่าต่อไปจะไปทำใหม่เสากลางไว้สักต้นหนึ่งเวลาตกมันก็จะได้ล่ามให้เขาถู ไปเยอะเลย ว่ามาเลยเนาะ
เออเออ
ว่าเนาะ แต่ต้องว่ามาแต่แฟนกันเทียบนี้ ว่า
เนาะดูอ่ะนมสดินนะสุที่มาเธอนี้
ต้องว่ามาแต่เป็นลองเทให้
มาดิสุอดันชัน
ว่าจากเอเรียแนว หมดนี้เองมัน
อันนี้มาตรฐานจุด
เราไม่น่าจะถึง
นี่คันจริงรู้จริง
แต่
เอาละที่โตมาตัวจ้าอยากกันมาจ้าด้วยหรือเปล่า
หาซื้ออะไรมาทำกินดีกว่าเรา
ไม่ใหญ่ ฮะ ถึงบอกตัวสักหน่อยตัวว่าอันนั้นจ่ายนะจ่าย
อาหารสิงโตก็ได้ไป เนี่ย อาหารสิงโต
ไปซื้อไปเอาเงินน้ำปลาไปซื้อไป ต้องซื้อมาหลายแต่คนกินมาหลายแบบ
อาหารสิงโตอีกแล้ว
เพราะกินหมดน่ะ
กินแต่อาหารสิงโตบ่บ่กินอาหารคนเนี่ยบ่
เอากินเหลือมัน บ่แซ่บแหม เอากินแบบ
ไปสำเร็จเลยก็ได้ฝุ่นล้าน
กินพอเสียดายอ่ะ
ชุมพลเดินให้ใส่ศูนย์
เปิดอะไรบ่ อายุละสิ
ซื้อเอาดีเอาดีน้ำเพิ่นมานำเด้อเอา
ตูลงให้กับตัวก็ละ
แม่นบ่ เออร้านตัวเอ็มบ่ เตถ้าไปซื้อชุมพลไปซื้อร้านนั้นก็แซ่บอยู่ ซื้อเฮ็ดเองได้คันเฮ็ดเองก็เฮ็ด
เห็นไหมมึงมัวมาเองคนหนึ่งไอ้น้ำพรมทางละวันพรมอยู่ โอ้ แบบมึงให้ที่เตอร์สู้เลยใหญ่ มึงแค่ไงนะ เฮ้ยลืมผม เฮ้ย
<laughs>
ทำไม่ได้เพราะแต่ไปในนายผมทางลัด
พี่ตู้พี่ตู้แอบมองทำไมเขาเมามันจังเลยพี่ตู้แอบมองเหรอคะ
ตั้งใจมาเลือกตั้งสองคู่ค่ะเอาไปให้พี่แซมใช่ไหมคะ
นะคะ
ถ่ายวิดีโอก็ถ่ายวิดีโอ
งานนะคะ
4 12 13ก็ดี
เราอยู่แล้วค่ะ ตรงนี้ก็เสกอาบน้ำค่ะ
แล้วก็ต้องแปลแต่งโฆษณาบ่ปืน แต่ไปอย่างน้อย8
เมามันเลยค่ะเราก็ให้ชมพ่อเสกก่อนนะคะ ฮะ
เนื้อก้อยตัวเนาะ อาหารที่โตกัน ตัดโดมาเนี่ยนะพี่พอ
โอ้สุลายปูนเอ้ยพัฒนานะสุลายปูสนปอยเดะเลย
พัฒนาก่อนนะ
มันได้ดุงเต้งให้นี่เนาะไปในกี่ตู้เลยเดิมทีนี้บ่บุญจะพัฒนานะมันได้ดุงเองนี่เนาะ
ดุง
พัฒนามาของตัวเองก็ดงอ
นะเอาสิพัฒนา
มันแน่นอนพัฒนารอบสุดเด้
บอก
เรื่องอาบน้ำนี่นะคะ
พัฒนาเราไหมพัฒนามาดุงตัวเองฮะ
แล้วพ่อเสก
ไปดุงปังกีตู้
แต่ตัวเรื่องมันนะป้อมาตรงนี้
น้ำแน่ดุงนี่ตรงระบุญจะวางเนาะได้พัฒนาก็แบบแน่ดุง
ที่มันเยอะที่ตัดออก ไป
แต่มันลุงมองไอ้เครื่องลอนเทินไปดู
ขอบคุณค่ะเดือนนะคะ
พาเราพาเรียน
ถูถูถูเมามันนะคะภาพบรรยายไปนะคะเพราะว่า
มาจะรักสัตว์ก็เนี่ย
พ่อเสกก็ถูมันเหลือเกิน
ห่วงเลยนะคะพ่อเสก
โอ้ ผิวเริ่มเปลี่ยนสีแล้วนะคะ
ที่ห้อยโจทำไม
มีผม
ให้ก็ได้มา
มาไปดู
โอ้ยกลัวจะเหรอ ก็จะมีมะนาวลงมา อันนี้
ไป
อาบน้ำแล้วตัวดำเลยนะคะ
4 เดือนกับ 2 วันนี้
4 เดือนกับ 2 วัน
วัน 4 เดือนไหม 13กับ 12
13
พ่อเสกถือว่าสะใจมากกินดีๆ
กับเปียแล้ว เออดิ 12กับ ไอเปียแล้ว 4 เดือนกับ2 วัน
ถ้าตามวันที่มันก็วันนี้หนึ่งวันนี้
ไม่อาบน้ำหลายเดือนคงรู้สึก
วันนี้ 14 ถ้าเรานับจาก 13 มันก็ 14 วันนี้
เปลี่ยนมากไหมพ่อเสกดูแรงมาก
เต็มพอดีอะเนาะ
เต็ม
เรื่องถูเขาก็
กูเลยนะแฟน
4 เดือน
ไว้ใจพ่อเสกใน
<laughs>
ทุกครั้งเลยนะคะถ้าเขาเดินแรก
โอ้ สีผิวเริ่มสวยแล้วนะคะแม่
ถูได้ทุกซอกทุกมุมเลยครับผม
นี่นะ สีผิวเริ่มสวยแล้วนะคะ
ถูได้ทุกซอกทุกมุมเลยนะครับ
นะ
เอาก็ขา
แต่ว่าควานนี่ไม่ต้องถูครับผมควานต้องถู
ขึ้นสูงก็ได้บอ ตั้ง
มันได้
เลย
ขากองขึ้นสูง
หมดแหละคนมันฉลาดเนาะ
รอเลยครับผมอาบน้ำแค่นี้รอเลย
เออเองก็ ยืดขามันขึ้นว่ะ
เออมันนั่งไปเถอะ
จากช้างเผือกกลายเป็นอะไรช้างอันนี้แล้ว
อย่าไปซีเรียสกับไอ้แฟนเถอะซื้อไปซื้อมา
อืม
ช้างคลุกฝุ่น
ตั้งขาขึ้นก็ได้ตัว
นั่งนั่นแหละดีแล้ว
อ๋อให้โง่
อืม
เรื่องพูดเลย
นั่นแหละมันดูเรียบร้อย
แค่นี้รอเลือดเท่านี้
อืม นี่
ทำไมนะเกี่ยวมาเลย
ถูดีมากเลยค่ะโปรเจกต์ของเรา
นั่นแหละมันดูเรียบร้อย
มันแก้วไปกว่าจะ
โอ้คะแนนเจเปี้ยเลย
ไม่มีหักค่ะรุ่นนี้ไม่มีหัก
ให้เพื่อนเจ๊อะไรก็คนที่หัวอะไร เป็น
ชอบดีหวะ
ฮะ
นางไม่ชอบถูหวะ
นี่ มันเยอะไป
เขาไม่ค่อยคันเนาะ
เบิกใส่ เบิกใส่ไปใส่
ป่วยดีก็ใส่กับดีค่ะจริง
โอ้เมื่อใส่กันที่จะเป็นไหม
อืม เคยดีแล้วกันดี
ๆอืม
ไม่
เลย
แม่น
มันแม่นเลยยวงห้อยเสือไอ้ก็ใส่แต่ยวงห้อยใส่
อืม
เมื่อใส่กันควายแล้ว
มึงไม่อาตู้ก็รอบัดช่วย
บอลใส่กันควายทำด้วยเหรอ
ว่าหน้ากับบัดดิ
แต่ตู้ก็ไม่ค่อยดีเลยเนี่ย
อืม
ตัวเคยดีเนาะ
โอ้เราคือบันดีเลยบางที
คือเราให้เลยไม่ทำดี
เคยดีเนาะก็ ดิ่งชอยดึงมันช่วยเนาะ
อืม
ไม่ใช่พาบิดอบิกเนาะ
อืม
ไปขยังเนาะ
สเปกบน
เออบนไหนขยัง
โอ้โห พอเสกเมื่อกี้ไปไหนวะ
<laughs> ช้างเผือกหายไปแล้วค่ะตอนนี้ช้างเผือกหายไปแล้ว
พอเสกเตรียมตัวใหม่แล้วพี่น้องเอ้ย
ตัวดำเลี่ยมแล้วทีนี้แป๊บเดียวเองดูอ่ะพอเสกถูแบบแป๊บเดียวตัวดำเลยนะคะ
รู้แต่ขานะคะ
เออ
หากับซอกในเนี่ยซอกในก็ยังอยู่
พวกเขานี่เขาฉลาดถูเหมือนอาแซมเลย ซอกขากับถูได้หมดนะ
ไอ้เคยดีเฮ้
เออแซมไอ้ก็ยิงอ่ะเนี่ยดิเออได้หมดน่ะ
ไอ้เคยดีเนาะ
ใช่ เขาฉลาดพวกนี้เดี๋ยวถึงเดี๋ยวเขาก็ถูเองเขาเห็นไหมนะเขาเริ่มแล้ว ว่าเขาจะเป็นงาน
หมดเลย
เมาแล้ว
บางเชือกถูไม่เป็นเห็นไหมหน่อยเขาจะก้มซอกขานะ
เราช่องปลาตูลูค่ะ
ไปสอนทองคำหน่อย
ช้างคู่ใจไป
ฮะ
อย่างนี้ต้อง
ไปสอนทองคำอาบน้ำหน่อย
เออดูอ่ะดูอ่ะ
มีค่าครู
ใจเด็ก
รอล่ำแล้วเหลือซอกด้านในนะคะเหลือซอกด้านใน ไปเรื่อยๆนะคะ ต้องมีน้ำคอยฉีดด้วยนะคะแม่การอาบน้ำครั้งแรกแบบนี้ถ้าไม่มีน้ำนี่หนังคือแบบโอ้โหเลือดเลยแหละ
ถ้าไม่มีน้ำนี่หนังขาดเลยแล้ว
ไม่ได้เลยอะหนังขาดเลยนะคะ ต้องมีน้ำช่วยหล่อลื่นให้ผิวชุ่มชื่นนะคะ ต้องมีน้ำฉีดตลอด
มันอยู่ที่คนฉีดครับไม่ใช่อยู่ที่ช้างอยู่ที่คนฉีดทุกคนเลย
เออฮะ
ที่คนฉีดน้ำ
อ๋ออยู่ที่คนฉีดน้ำอ๋อถ้าไม่มีคนฉีดน้ำมันก็ไปไม่ได้อ๋อ
คนฉีดน้ำ
โคตรเจ๋งเสาเลย
<laughs> ยกความดีความชอบให้คนฉีดนะคะตรงนี้
แต่ที่เป็นไม่ใช่เลย
คือว่า
ตูแอบมองตูแอบมอง
ไอ้กูเพิ่งน่ะลากส่งเตอ
อืม
เด้อ
โอ้ยลักเราจากสมพยากจารเลยเนาะ
นี่ให้ปูก็ได้ปูลองกันสิ
อืมต้องปูไปสอนปูเขานักสอนเลย
ข้างหน้าข้างหน้า
แน่อาการเธอไงเนาะนะ
ฮะ
อาเธอเต้นไงเนาะนะสนามสนามเฮยเชอกินนะ เอ้ยเฉยเจ๊เฮ้ย นี่เต้นนี่เอากว่าไงเนาะนะจะเธอ มุกินนะ
เอาถูด้านหน้าแล้วค่ะถูด้านหน้าแล้วโอ้โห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 เอองา
ไม่เลย
งาจนเสา
เดี๋ยวมังลองหุ่นแม่ไอ้โพมแบบเคยเพ้อมังลองหุ่นแม่
เนี่ยพูดว่า
เฮ้ยไอ้ลือ โพมลือเฮ้ยแช่ไอ้เจียงนะ
พูดว่า
อุ้มแช
แบบเคยโพมนะ
ง
โอ้
แบบโพมแบบ
เนาะคุณปู่ได้อะไรมาให้
เนี่ยมัน
คุณยาย
ก็ให้ดมน้ำมัน
จริงๆนะ
โอ้
น้ำมันพ่อเสก
แบบวังโมไฮจีอากีนะโมไฮยอนอันนี้อันวังกีนะ เดียวกันเลยนะ
หอมชื่นใจเลยใช่ไหมตา
ใช่หอมมีแรงเลยนี่
น้ำมันพ่อเสกหอมชื่นใจ
ไม่เคยมีนะ
ใช่ไม่เคยมีเลยบอก
ธรรมดาเนี่ยน้ำมันช้างมันจะ
ไอ้หลงหอยกู
หอมไหม
ซึม
บอกตรงกระบอม
ยาย
ซึม
บอลอะไรเอง
ฮะ การันตีหน่อยหอมไหม
หอมกู
โอ้หอม
หอมจริงๆอ่ะ อันที่เล่นเพื่อปลานี่กว่านางหุ่นปลานากระโหลเนาะ
การันตี
เพราะอันที่เล่นหุ่นแม่เนาะหอมมือ
สปอร์ตมามุกเนาะ
เออ
อันหอมมือหอมแบบ
หอม
เอออืม
โอ้โห
คุณปู่บอกน้ำมันพ่อเสกหอม ตาทำไมไม่ลอง
<laughs>
หอมมาก
มาขายให้หลานหน่อยหลานจะซื้อไปทำน้ำหอม
เออ
ไม่เมื่อกี้ถ้าเราอะไรเช็ดไว้นี่โอ้ดีเลยแหละหอมจริงๆนะหอมแบบ
อืม
ของดีแล้วไม่รู้จักเก็บไว้เลยนี่ตา
อืม
แต่ตาได้แล้วนี่เต็มผมเลยจะไม่อาบน้ำสักอาทิตย์หนึ่งพอไหมนี่
โอ้ พอดีแหละขึ้นสังคังพอดี
อืมนั่นแหละจะได้หาถูหน้ามาทา
ไม่จะไม่สระหัวสักอาทิตย์หนึ่ง
ฮะ
แม่
อืม
หอมโพมเลยเนี่ย หอมจะเตะเลย
อ่ะแม่คลิปนี้ EP นี้ก็
ก็เนี่ยก็ไอ้ทิมแล้วเนาะไอ้เนาะ
ให้ชมแต่เพียงเท่านี้นะคะโอ้รอแล้วเหลือขัดงานหน่อยนะคะ
ไม่บอกคือไม่บอกคือแม่เพื่อไม่
เพราะว่า
แม่จะเธอ
เนาะ
มุนาไปแล้วเลยเตะโทษนะ
ขอบคุณทุกท่านขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ
แม่จะหุ้นแม่เราอยู่
เดี๋ยวเจอกัน EP หน้านะคะ
นั่นเป็นก็แม่เรา
สวัสดีค่ะ โอ้โห
ใครเยอะมีใครเยอะ